หนังสือกรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค อุปปัชชเวทนียกรรม อุปปัชชเวทนียัง พลัง เอตัสสาติ อุปปัชชเวทนียัง ผลที่จะพึงได้รับในภพที่สอง มีอยู่แก่กรรมนั้น ฉะนั้นกรรมนั้นจึงชื่อว่า อุปปัชชเวทนียกรรม อุปปัชชเวทนียกรรมนี้ เป็นกรรมที่ให้ผลในชาติที่สอง หมายความว่า เมื่อบุคคลทำอุปชเวทนียกรรมนี้เข้าแล้ว ย่อมจะได้รับผลแห่งกรรมที่ตนทำนั้น ในชาติที่สอง คือในชาติหน้าซึ่งต่อจากชาตินี้อย่างแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัย อะไรคืออุปชเวทนียกรรม กรรมที่สัตว์บุคคลจะพึงได้รับในเมื่อขาดใจตายจากปัจจุบันภพเข้าสู่ภพที่สองซึ่งใกล้กับปัจจุบันภพ ชื่อว่าอุปชเวทนียกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในสัตตมชวนะ คือชวนะดวงที่เจ็ด งงเต็มทีแล้ว คาถาที่ท่านว่ามานี้ทำให้เกิดความงงงันเต็มที เพราะท่านกล่าวไว้ไม่แจ่มแจ้ง ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่คือตัวอุปชเวทนียกรรม หากจะมีคำทักท้วงขึ้นมาว่าดังนี้ ก็ย่อมจะมีคำวิสัชนาว่า อ้าว ก็เจตนาที่อยู่ในสัตตมชวนะ คือชวนะดวงที่เจ็ดนั่นอย่างไรเล่า เป็นตัวอุปชเวทนียกรรม ทำไมหรือ นี่แหละที่ทำให้งง ความจริงไม่ใช่เพิ่งจะมางุนงงสงสัยเอาในขณะนี้ดอก สงสัยมาตั้งแต่โน่น ตอนที่กล่าวถึงตัวทิฏฐธรรมเวทนียกรรมโน่นแล้ว ในตอนนั้นน่ะท่านกล่าวว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในปฐมชวนะ คือชวนะดวงที่หนึ่ง และในตอนนี้ท่านกล่าวว่า อุปชเวทนียกรรม ได้แก่เจตนาที่อยู่ในสัตตมชวนะคือชวนะดวงที่เจ็ด ก็แล้วอะไรกันเล่าคือปฐมชวนะและสัตตมชวนะ ท่านจะกรุณาอธิบายต่อไปอีกได้หรือไม่ เพราะถ้ากล่าวค้างๆไว้อย่างเนี้ย ผู้ฟังย่อมจะไม่มีโอกาสที่จะรู้ได้เลยว่า เจตนาที่สำเร็จเป็นตัวทิฏฐธรรมเวทนียกรรม และอุปัชชเวทนียกรรมนั้นน่ะมันคืออะไรกันแน่ เมื่อมีคำทักท้วงขึ้นดังนี้ ท่านผู้ทำหน้าที่อธิบายเรื่องกรรม ก็ย่อมถึงความอ้ำอึ้ง พร้อมกับรำพึงอยู่ในใจว่า กรรมตามมาทันถึงตนเข้าแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะว่า เจตนาในการแต่งวรรณกรรมไทยเรื่องกรรมทีปนีนี้ เดิมทีได้ตั้งจุดหมายไว้ว่า จะพรรณนาให้อ่านให้ฟังกันอย่างง่ายๆ เพื่อให้ท่านทั้งหลายศึกษาได้โดยสบายใจ ตรงไหนยุ่งยากลึกซึ้งเกินไป มีเนื้อความที่รู้สึกว่าจะเข้าใจได้ยาก ถ้าหากหลบได้ก็หลบไปเสียไม่กล่าวถึง เรื่องชวนะนี้เป็นเรื่องหนึ่งละ ที่ได้หลบแวบมาเสียเฉยๆตั้งแต่ตอนที่กล่าวถึงทิฏฐธรรมเวทนียกรรมโน่น นึกว่าจะหลบพ้นแล้วทีเดียวหนา แต่ที่ไหนได้ พออธิบายมาถึงอุปัชชเวทนียกรรมนี้ กลับมาเจอเข้าอีกถนัดใจ และเมื่อนึกไปถึงอนาคต คือเมื่อถึงตอนอธิบายถึงกรรมข้างหน้า อันมีชื่อว่าอปราปริยเวทนียกรรม ก็จำต้องเจอเรื่องชวนะนี้เข้าอีกอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น เมื่อหลีกเลี่ยงไม่พ้นแล้วจะทำอย่างไร ก็ต้องตัดสินใจว่า จะลองอธิบายเรื่องชวนะนี้ไปตามสมควร เมื่อได้ทำความตกลงใจดังนี้แล้ว จึงกล่าวตอบผู้สงสัยไปว่า ก็ได้ที่ท่านคาดคั้นจะให้อธิบายถึงเจตนาที่สำเร็จเป็นตัวทิฏฐธรรมเวทนียกรรม และอุปัชชเวทนียกรรม ซึ่งได้แก่ปฐมชวนะคือชวนะดวงที่หนึ่ง และสัตตมชวนะคือชวนะดวงที่เจ็ดนั้นน่ะก็ได้ไม่ขัดข้องอะไรหรอก แต่เมื่อกำลังอธิบายอยู่นั้น หากว่าท่านจะเกิดความอึดอัดใจ และเกิดความรำคาญเบื่อหน่ายหรือจะอย่างไรก็ตามแต่ ก็ขอให้นึกว่าการที่จำเป็นต้องนำเอาเรื่องชวนะซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจยากมากล่าวไว้ในที่นี้ ก็ด้วยความปรารถนาดีใครจะชี้ให้ท่านเห็นตัวทิฏฐธรรมเวทนียกรรม และอุปัชชเวทนียกรรมอย่างเด่นชัดเท่านั้น เอาละ ท่านตั้งสติพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วจงตั้งใจฟังให้ดี กล่าวตอบด้วยความไม่ค่อยจะโปร่งใจเท่าใดนักฉะนี้แล้ว ก็เริ่มสำรวจใจให้เกิดความผ่องแผ้วขึ้นอีกเล็กน้อย แล้วจึงค่อยอธิบายบรรยายเรื่องชวนะไปโดยอ้อมๆก่อน ดังต่อไปนี้